ก็ต้องหัดต้องฝึกแต่ละ ครับบริกรรมเขาเยอะๆเขาไหมบริกรรมไหมปฏิบัติขัดเกลาอะไรไหมก็ต้องทำไปเรื่อยๆหรือมันจะสงบไม่สงบไม่มีปัญหา มันจะดีหรือมันไม่ดีเอาก็ทำเพื่อให้มันดีนั่นแหละมันจะมีทั้งดีทั้งชั่วปนกันไป ก็ทำไป อย่าไปท้อแท้อย่าไปเบื่อหน่ายอย่าไป ของใครก็อะไรกับมันนะ คือให้ทำให้เกิดความเคยชินไง
ค่ะ
ถ้าเคยชินแล้วมันก็คือจบ มันก็อยากจะทำเองได้มันชวนใจนะ ไอตอนที่อยากตัวนี้เขาเรียกว่าศรัทธา มันกระตุ้นความเหมือนโยมทำงาน ถ้าไม่ทำมันจะเป็นอย่างไร ถ้าทำไปแล้วมันได้อย่างนี้ถ้าไม่ทำมันจะได้ไหมอ้าว ก็ความเคยชินมันก็พาให้เราเป็นนะ พอทำไปแล้วเราก็โล่งใจไปหิวข้าวต้องกินข้าว มันถึงจะแก้ได้ ถ้ามันร้อนมันต้องแก้เอาเย็นมาแก้เนี่ย มันเป็นคู่อยู่อย่างเงี้ยนะ บาปจะได้บุญบาปกับบุญมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละอยู่ด้วยกันนะไม่มีบาปไม่ทำบุญไปทำไม
ค่ะ
เนี่ยมันก็หักล้างกันไปกันมา ไม่มีไก่จะมีไข่มาจากไหนเนี่ย
อืม
มันเป็นของมันอย่างเงี้ยเลยไปยึดถือว่าตัวเราตัวเราตัวเราที่ไหนวะ มันไม่ใช่เรานี่เดินตามอะไรทุกไหมทุกวันเนี่ย มีคนมีเงาไหม
อืม
มี ถ้าไม่มีไปแล้วมันจะมีคนมาจากไหน มันก็ซ้อนกันไปกันอ่ะ มันหน้ามือหลังมือมันสลับซับซ้อนที่จริงมันไม่ยาก ทีแรกก็คิดเหมือนโยมเนี่ยนะ จะเอา คิดมาก โยมคิดว่าคิดมากจะทำไงจะมานั่งสมาธิไอ้ที่จริงคุณทำงานนะก็เป็นสมาธิในการทำอยู่แล้ว แต่มันแยกแยะกันออกว่าขณะนี้คุณกำลังทำอะไร ตั้งใจอยู่กับเรื่องอะไร แต่สมาธิจะทำให้จิตสงบ ทำงานก็จิตมันก็อยู่จดจ่ออยู่ที่งาน มันถึงจะได้งาน
ค่ะ
สติก็เกิดอยู่ตรงนั้นแต่ทำสมาธิจะให้มันสงบ มันสงบแล้วมันก็โผล่มาอีก เอายังไงเนี่ย จะไม่สงบไปเลยไม่ต้องโผล่สักทีนะมันก็เป็นไปไม่ได้ มันเกิดมันดับไปยังวะมันเป็นของมันอย่างเงี้ยแต่จะไปซีเรียสกับมันแค่นั้นเอง อย่าไปกังวลอย่าไปซีเรียสเอ๊ะมันใช่หรือไม่ใช่ คุณให้คำตอบเองไม่ได้คุณจะไปถามใครก็ไม่ได้เพราะคุณทำเองอะ แต่เขาบอกว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมันเกิดมันดับ แต่คุณจะรักษาสิ่งที่ไม่ให้มันเกิดไม่ให้มันจิตใจเราฟุ้งซ่านได้ยังไง ปัญญาเกิดแล้วจะเอาตรงไหนมากั้นไหมไม่ให้มันฟุ้งซ่านสติไง
ค่ะ
ก็เจริญสติอยู่ตลอดเวลาจะไปฟุ้งซ่านไปไหน อันนี้มันไม่ใช่เจริญตลอดเวลาเลยเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมหรือก็ปล่อยไปไกลยาวลง วันนี้จนถึงเย็นมันนึกถึงว่าเอ๊ะ ปล่อยไป2 วัน 3 วันมาว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ทันแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังดีกว่าที่เราลืมไปเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องปัญหามันอยู่กับตัวเราหมดอะโยม อยู่กับตัวโยมเนี่ยโยมทำงานเดี๋ยวให้มีความสุขในการทำงานให้มีความสุขในการปฏิบัติหน้าที่นะ อย่าไปหลงระเริงว่ามันจะมีจะไปอ้อนไปวอนไปขอโน่นคนนี้ไม่ต้อง ในเมื่อทำไปแล้วนะสิ่งที่เราต้องการมันก็ตอบสนองมาเองเพราะจิตมันรู้นะ ว่าคุณนึกอะไรคิดอะไรแล้วคุณจะเอาอะไรอ่ะมันรู้เลยละ แต่คุณไปพูดออกปากได้ก็มีใครช่วยคุณได้ <laughs> ไม่มีหรอกเทวดาเนี่ยเทวดาก็คือนี่มันมี พวกเทพเทวดาทั้งหลายมันก็อยู่ขั้นระดับของจิตเนี่ย ท่านจะกามาวจรอะไรตั้งแต่แล้วแต่เดิม ตั้งแต่ภูมิต้นถึงภูมิกลางภูมิปลายเนี่ย มันก็ไปตามขั้นมันนะมันก็มนให้ยศถาบรรดาศักดิ์กันนะ แต่ละขั้นแต่ละตอนมันมีหน้าที่ของมันแต่ละขั้นแต่ละตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่ต่างกัน
ค่ะ
แต่ปฏิบัติไปที่มาใครมันก็ไปทางผิดมันก็ล่วงตุ๊บเลยเหมือนกันนะ
อืม
ไปไม่ถูกทางเทวดาหมดบุญก็ไปเป็นคนขอทานกันอย่างวะ
อ่า
ฤาษีหมดฤทธิ์ก็ต้องไปตกเป็น คนป่วย มัน เป็นคู่กัน จะต้องหาทางแก้เราจะแก้ไขยังไง ก็เลยเขาตั้งเกิดปัญหาขึ้นมาปัญหาเกิดขึ้นมาปั๊บปัญญาก็แทรกเข้ามาเลย จะแก้ไขปัญหา นี่มันเป็นของมันอยู่ไงวนไปแล้วก็วนมา วน ถึงหลวงตานั่งตรงนี้หลวงตาไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆแต่ใครไม่รู้หรอกว่าหลวงตานั่งคิดอะไรทำอะไรไม่ได้คิด นั่งสังเกตนั่งมองดูเฉยว่า สิ่งที่มันมาปรากฏให้เราเห็นเนี่ย ปรากฏและเราเห็น ไอ้สิ่งที่ปรากฏมันคืออะไร และมันจะไปยังไง มันไปข้างมันนั่นนะ พระพุทธองค์ในท่านการตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทโธพระควาเนี่ย รู้แจ้งเห็นจริงในตัวของตัวท่านแต่ละคนแต่ละบุคคล แต่ละคนแต่พระอริยะเจ้าแต่สมัยโบราณหรือปัจจุบันก็แล้วแต่ ท่านก็คิดอย่างเราเนี่ยเขาไม่ได้คิดหรอก คือท่านเข้าใจในสิ่งที่ท่านเห็นนะ เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องอาศัยการสัมผัส วัตถุหรืออะไรกันนะนามธรรมรูปธรรมเนี่ย ตาเห็นเนี่ยที่จริงตาเราลืมไปมันเกิดภาพเกิดอะไรปรากฏขึ้นมาเนี่ย ไอ้ตานั่นก็คือตานั่นแหละมีไว้เพื่อดู แต่ที่รู้นั่นคือจิตรู้รู้แจ้งเข้าไปอีกก็คือวิญญาณนะ ตัววิญญาณนะไม่ใช่ผีไม่ใช่สางวิญญาณคือรู้แจ้ง เพราะเดี๋ยวพอรู้แจ้งเข้าไปแล้วทำไงเข้าใจครับ เนี่ยเขาเข้าใจแล้ว ปล่อยเข้าไป อะไรเกิด รู้แจ้งแล้วมาจำมานึกมาคิดมันก็มีอยู่แต่ว่าเราไม่ถึงกับเอามาผูกมัดไว้ จนเราไปหลงอยู่กับตรงนั้นเหรอ ไม่อะ <coughs> มันก็ผ่านไปเองมานะผ่านคือจบละอันหูได้ยินแล้วทีนี้เสียงเกิดจากการ วัตถุสั่นสะเทือนหรือเกิดจากเสียงอะไรก็แล้วแต่เสียงคนเสียงหมูเสียงหมากาไก่เป็ดอะไรก็ว่าพอเข้ามาปุ๊บ เข้าทางหู เสียงเพราะเสียงไม่เพราะอะไรปรุงแต่งอ่ะ
จิตเหรอ
จิตปรุงแต่งเพราะจิตมันได้ยิน
อืม
มันก็ปรุงแต่งขึ้นมา ปรุงแต่งถ้ามันเกิดเสียงดีเสียงไม่ดีอะไรเนี่ย เสียงไม่ดีก็ไม่เข้าเสียงไม่ดีก็ตัวเองก็กระทบกระเทือนได้เข้ากับมันไส้ก็เลย
เอาสติมาคุมจิตเราหลวงตาใช่ไหม
คือได้ยินก็คือได้ยินมันไม่ใช่เราได้ยินแล้วคุณจะไปยึดไว้ทำไมอ่ะ เราอยู่ไหนฉันถามตรงนี้ก่อนคือต้นเหตุมันเราอยู่ไหน ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกเลยว่าไอ้นี่เป็นธาตุไอ้นี่เป็นขันธ์ไอ้นี่เป็นนี่นั่น แล้วมันปรุงแต่งได้ยังไงแล้วมีเหตุปัจจัยของมันมันเป็นเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น
ค่ะ
มันเหมือนกับนี่แหละระบบ AI ที่เขามาจัดขึ้นมาเนี่ย ที่เขาทำขึ้นมาเขาสร้างขึ้นมาหุ่นยนต์ก็ดี พวกนี้ เอาสัญญาณจากพวกนี้เองไปสร้าง รูปกลิ่นเสียง รส แต่มันทำไม่ได้ก็คือจิตได้สมาธิเท่านั้นนะ
ค่ะ
แต่มันไม่ละเอียดเหมือนเราทำสมาธิไอ้นี่ <coughs> มันถึงขั้นละเอียดไม่ได้ มันเพียงสัมผัสรู้ว่ารู้เป็นเครื่องกลนะพูดง่ายๆก็คือว่า รู้กระแสของ การทำงานอะไรทั้งเนี้ย ได้เอาผลกระแสตัวเนี้ยไปเป็นรูปธรรมออกมา
อืม
แล้วมาบังคับในตัวของมันนะ เราก็สมองไง สติไง มันก็ไม่ได้แตกต่างกันไปแต่มันไอ้อันน่าแตกต่างก็คือไอ้เรื่องจิตตัวเนี้ยมัน สลับซับซ้อนไอ้นั่นมันไม่สลับซับซ้อน เหมือนเอาสัญญาณมาใส่ตู้ใส่กล่องไว้เพื่อทำหน้าที่ของมันให้บังคับกันไปทำงานอะไร
ค่ะ
มันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรเลยเนาะ